ตอนนี้ปัญหาของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลที่สองของเอริกเทนฮากนั้นเยอะเหลือเกินนะครับแม้ว่าจะออกสตาร์ทสามนัดแรกได้ด้วยการเก็บไปถึงหกคะแนนพลาดเพียงแค่เกมเดียวนะครับนั่นก็คือเกมที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่พวกเขาบุกไปพ่ายสเปอร์ถึงถิ่นนะครับแต่หากว่าจะว่ากันตามตรงแล้วชัยชนะที่เหลืออีกสองนัดกับวูฟแฮมตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ว่ากันในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับแถมเอริกเทนฮากยังต้องเผชิญกับปัญหานอกสนามนั่นก็คือเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นโดยเฉพาะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับหลังจากที่ลุคชอได้รับบาดเจ็บต้องพักไปหลายสัปดาห์ทำให้ตอนนี้นั้นแมนยูไนเต็ดไม่เหลือแบ็กซ้ายอาชีพอยู่ในทีมแล้วนะครับเพราะว่าไทเรลมาลาเซียนั้นเจ็บอยู่ก่อนแล้วทำให้เกมล่าสุดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เทนฮากจำเป็นต้องโยกดิโอโกดาโลไปเล่นซึ่งผลงานก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับแมนยูไนเต็ดจึงอาจจะต้องเร่งเกมในช่วงท้ายตลาดเพื่อหานักเตะเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซึ่งจากข่าวล่าสุดนะครับอาจจะเป็นมาร์คคูคูเรย่าจากเชลซีซึ่งเหตุผลนั้นทำไมต้องเป็นคูคูเรย่าเดี๋ยวเรามารับฟังกันดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อาจจะ Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ อย่างแรกนะครับมาร์คคูคูเรย่านั้นแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะมีผลงานที่ไม่ค่อยจะดีนักกับเชลซีนะครับแต่ว่าหากเรามองกันจริงๆแล้วเขาก็เพิ่งมาฟอร์มตกแค่ปีเดียวนะครับฤดูกาลก่อนหน้านั้นกับไบรตันก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงขั้นที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมเลยทีเดียวแต่ก็ไม่สู้ค่าตัวนะครับดังนั้นหากเรามองจากชื่อชั้นของมาร์คคูคูเรย่าแล้วนะครับการเปลี่ยนทีมและเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอาจจะช่วยดึงฟอร์มเก่งของเขากลับมานะครับซึ่งก็จะเข้ามาทดแทนตำแหน่งแบ็กซ้ายของแมนยูที่ขาดหายไปเหตุผลต่อมานะครับนั่นก็คือมาร์คคูคูเรย่านั้นเป็นนักเตะที่มีคุณสมบัติการเล่นตำแหน่งตรงตามกับที่เอริกเทนฮากต้องการครับซึ่งจะเข้ามาทดแทนลุคชอได้แบบพอดิบพอดีมาร์คคูคูเรย่านั้นเป็นแบ็กที่ถนัดในการเล่นเกมรุกนะครับถนัดในการเติมไปโจมตีฝั่งตรงข้ามแถมยังหุบเข้ามาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้อีกต่างหากนะครับซึ่งคุณสมบัติแบบนี้เป็นคุณสมบัติเดียวกับที่ลุคชอมีนะครับทำให้เขาอาจจะเข้ากับแท็กติกของเอริกเทนฮากได้ไม่ยากข้อต่อมานะครับนั่นก็คือดีลนี้เป็นแค่ดีลการยืมตัวแก้ขัดนะครับหมายความว่าหากแมนยูไนเต็ดตัดสินใจยืมมาร์คคูคูเรย่ามาแล้วเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งกลับมาได้นะครับแมนยูไนเต็ดก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อขาดนะครับหรืออาจจะเรียกได้ว่าไม่มีความเสี่ยงมากเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าลุคชอหายเจ็บกลับมาแล้วแนวรับแมนยูก็น่าจะลงตัวเหมือนเดิมแต่หากว่าคูคูเรย่านั้นเรียกฟอร์มเก่งสมัยไบรตันได้นะครับเท่ากับว่าแมนยูก็จะได้ของดีมาเสริมทีมเลยทีเดียวว่ากันตามตรงนะครับดีลนี้อาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจสาวกแมนยูไนเต็ดเท่าไหร่นักนะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าตัวเลือกที่แมนยูอยากจะได้มาแก้ขัดทางแบ็กซ้ายก็มีคูคูเรย่ากับเซคิโอเลกิลอนจากสเปอร์นะครับแต่ว่ากันตามตรงนะครับหากเทียบกันสองคนนี้แล้วมองที่ว่าแมนยูไนเต็ดต้องการตัวมาแก้ขัดนะครับมาร์คคูเรย่าน่าจะตอบโจทย์กว่าเพราะจุดประสงค์ของการหาแบ็กซ้าย ในเวลานี้ก็คือการเอามาแทนผู้เล่นที่บาดเจ็บไปนะครับซึ่งทั้งคู่เป็นนักเตะฟอร์มตกทั้งคู่นะครับแต่ว่าเซคิโอ เลกูลอนฤดูกาลที่แล้วถูกสเปอร์ปล่อยยืมไปให้แอตเลติโกมาดริดนะครับแต่เขาก็พบกับอาการบาดเจ็บจนพลาดการลงสนามไปกว่า ยี่สิบ เกมเลยทีเดียวนะครับซึ่งพอฟังอย่างนี้แล้วนะครับการที่เราจะเอาคนที่มีประวัติอาการบาดเจ็บมาแก้ขัดแทนนักเตะที่เจ็บไปก็คงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ก็ต้องดูกันละครับว่าแมนยูไนเต็ดจะได้ตัวมาร์ค คูคูเรย่าไหมนะครับเพราะว่าหากเราดูในทีมเชลซีตอนนี้พวกเขาเพิ่งจะปล่อยตัวลูอิสฮอลแบ็กดาวรุ่งไปให้นิวคาสเซิลนะครับซึ่งหากว่าปล่อยตัวคูคูเรย่าอีกคนจะทำให้เชลซีเหลือแค่เบนชิเวลคนเดียวนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่เอ๊ะนิโคลัสแจ็คสันมากดไลค์โพสต์ข่าวแมนยูไนเต็ดสนใจยืมตัวคูคูเรย่าก็ต้องมาดูกันละครับว่าท้ายตลาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ